กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ยวิธีหาอยู่หากินเนาะ มากับหลานสาวพี่น้องแล้วก็หลานสาวเนาะ
สบายดีป้าลุง ป้าอาจอย
ถึกมองแล้วบ่ โอ้เราใส่มองน้ำอีกกลางมองน้ำพี่น้องเอ้ย มีทั้งมองแล้วก็สอนน้ำอีกเนาะ อันนี้เป็นหยังเป็นอาของน้องกิกกี้ เป็นน้องทั้งพ่อแต่ว่าน้องคนละลูกละสาวเนาะบ่แม่นพ่อแม่เดียวกันดอกเป็นญาติพี่น้องกัน มาเบิ่งมาส้มน้องกันพี่น้องเพิ่นมาสอนก่อนบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมานบ่มานเนาะ โอ้น้องเจ้าก็มีบัวเนาะอุ้ยปลา หมอข้าวขนมกิกกี้ไปล่ะ <laughs> โอ้ยปลาคือสิต้อใหญ่บุยๆอยู่
ถึงมองอ่ะจ่อยอ่ะ นั่น <laughs> ให้ลงมาสิ
บ่หนาวดอกมันลงมาแล้วก็อุ่นอยากคุกเข่าปวด
ปลาตื่นเลยเนาะ
ปลาสิตื่น โอ้โธ่เขาน้องบัวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บรรยากาศกับตอนสวยๆพี่น้องกิกกี้ลงอีกแล้วโอ้ยกิกกี้ ลงไปแล้วเปียกโลดวู้
พอแล้วแม่
มันบ่ถือบ่
เออหักลงเลิก
มองก็บ่ถือ
โอ้
เขาไปฟ้องปลากันเด้อ
ฮันเด็กกุ้งมันก็ถือสำนี่แต่ว่า
เขาไปฟ้องปลากันเด้อ
เก็บเก็บเก็บ
มาเก็บ
กิกกี้แนมขึ้นมาดู ไปเบิ่งน้ำกันป้าลุง เบิ่งใกล้ๆเลย
กุ้งบ่ กุ้ง
พุ่นเราหือมองไปนำ ได้จักโตละปลาในมองนะ
ยังบ่เถอะ
โอ้ยปลาคือพวกลายๆคือบ่ถึกเนาะ
แกงเอาขึ้นอีก เอาเลยบัดนี้
โอ้กุ้งก็ถืออยู่แล้วพี่น้อง
พ่อบ่ได้หนาวซ้ำ
กุ้งซิวเลยนะ
อุ่นๆนี่
ฮักกะลงบ่ หากะลง
ว้าเพียงนั่นอาจอย
ทั้งกุ้งทั้งซิว
ถ้าแม่แย่ง
แต่ตัวใหญ่ๆ ในไซเงียงให้เบิ่งดูในขู่
นี่
เออหากระสอนเพิ่นใส่น้ำนำเพิ่นยามันตายไว
อย่ามันตาย
แม่น้องพอสีก็ลงไป เก็บซอยพี่น้องเอ้ยโก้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 
เป็นนะว่าอาเห็ดปะ
อ้ายเห็นของ กดหลายๆพี่น้องเอ้ย
ว่าเห็ดปลาแดกบ่
อ่ะ ให้เห็นหน้าน้องนัดไปเลยซะ บรรยากาศตอนสวยๆพี่น้องเอ้ยมาหาอยู่หากินพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อ ไปจังไดไปเบิ่งก่อน บ่ถึงจักโตแล้วบ่ เออถึงตัวหนึ่ง
ปลายัง
ตัวบักใหญ่หนึ่งอ้วนลุยๆ
เราเอาพังตัวนั้นลงมาใส่อีก พังใหญ่ แต่น้ำไว้ก็ได้เด้อมันจะบ่ตาย
ผู้เรียกมันสิเต้น
เอาน้ำหน่อยเอาน้ำหน่อยหนึ่งเลย
ใส่น้อยหนึ่งก็ว่าอยู่เทิงเฮ้ย
โอ้
โอ้ยหลานก็ได้
โดดตึมโดดตึม
มาว่ามันใคร เห็นมันตายไหม
แล้วก็น้ำใส่แล้วขึ้นไปเทิง
กิกกี้จับยิงปลาขึ้นมาเบิ่งดู
ไป
<laughs>
อยู่บ้านลุง
อ้าวกลัวไม่เท่า
ปลาตัวบักใหญ่
เบิ่งให้ไหม
กินบ่ได้บ่พกก็แล้ว
โอ้โธ่
ป้า
ปล่อยจักทงปลาเลยนี่
15
โอ้ปลา15 ทง
เจ๊เจ๊
ก็ลายแล้ว
ขึ้นไปเทิง เออ
ไปอาจอย ไปไล่
สบายดี
<laughs>
ยังเหรอ แต่ว่าห้ามนะแต่กุ้งจับเอาไปซิวกันนะไม่เอา
อืม <laughs>
เอาแต่กุ้งมันเป็นน้ำ
เอาไปกินอันนั้น
กุ้งจีนจะหายทางหนึ่งจะหายหาหมกหนาว
ตกน้ำบ่
บ่ได้ลงน้ำใด อ้าวเปิดลงบ่เปิด
<laughs>
หน้ามันหน้าหมุนอุ่นแต่จะไปอยากลง
สิขึ้นบอลได้บอกหน่อยเด้อ
โอ้
โอ้ไปทักพูดบ่
แล้วก็ยามโอ้
เดี๋ยวสิตามไป กิกกี้พี่น้องเอ้ยหนาวๆก็ลง มันหนาวมาต้องลงกับใหญ่เลย ขึ้นมา <laughs>
ไม่ยังว่าตาได้คือแต่กระโลกกระโลอยู่
โอ้ยเปียกว่าอะไรกี้บ่หนาวติ ผมไปงงกันพายไปละ
แล้วผู้เตี้ยละวิดลงวิดลงไป
<laughs> มาเบิ่งน้ำกันอีพี่น้อง หนาวๆก็บ่ได้อยู่ได้เศร้าหาอยู่หากินคำบ่หาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้านนาเฮา
เออบ่หาก็บ่ได้กินได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
นะรอบนี้ถึงข้าวเด้ออย่าเข้า
ในใส่ร้อยให้ป้าลุงเบิ่งสักคน
เอาลงก่อน
เอาลงก่อนเลย
สั่นเข้ามาใส่กัน
เถอะ
หาแจงยูบ ยูบมันจะ
นั่งละลุกก่อน
นี่น่ะหาทางนั้น
ถืออยู่ได้เนาะ
เอาจ่อยยามมองอีกแล้ว
มีแต่กุ้งอ้อยต่อย กิกกี้ก็จนเปียกเปียเบิดหนาวอยู่บ่ <laughs> อุ่นว่าซั่น
ยามนี้แหละ
ไป
ร้อยเสิร์ฟเบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งดู
นี่ไปดู
เพิ่นหากระสอนพี่น้องเอ้ย มีแต่กุ้งตัวงามๆ
มาหันแล้ว
กุ้งตัวใหญ่ๆ
เขาก็สอนเลาะนี่ไปบ้านนี้
เราสิไปพุ่นเราสิไปไหลออกจะพุ่นแล้วบาดนี้
พอแล้วไว้หันแล้ว
โอ้ยเจ้าหน่ะบู เด็ดถืออะไรเด็ด
มันถึกแล้วบ่เหรอ
แม่นถึกแล้วบ่คือแวบๆ
เนาะ เออดอกบัว
<laughs> ปลามันก็ลายอยู่ปลาบุดหวีดบุดหวีดอยู่
มันขึ้นพอดีมันยังเงินมันห่วย
มันตันอยู่นะ มันตันอยู่อะ
บ่ห่วยเป็น
เอามันเป็นหัวลงพุ่นบ่
อืม
แม่ปลามันก็ต้องลงพุ่นน้ำติ
มันไปพุ่นแล้วมันจะมา กุ้งกับตัวใหญ่อยู่เนาะ
กิกกี้ลงมือสอนพี่น้อง หาเป็นคนถือขู่ว่าซั่น <laughs> มาลุ้นนำกันน้องกิกกี้ลงสอน ว่าสิมานบ่มาน
โอ้ยปลาปลาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ปลายังอะนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยต้มใหญ่หนึ่ง
เอา เอาค้อนขึ้นมาได้ปลาบ่
เออ อุ้ยมาดู
ปลาดุกว่าซั่น ในไซตัวใหญ่บ่
ใหญ่หนึ่งปลาดุก
ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยปลาดุกนา ปลาดุกนาหรือปลาดุกพันธุ์
ปลาดุกนา
ปลาดุกนามันคือตัวลายปลาดุกพันธุ์แท้นี่นะ
โอ้ยเขาไม่ได้ปล่อยไหน
ตัวลายๆคือปลาดุกพันธุ์นี่
ใหญ่
มันตัวใหญ่ มันกับมันได้นี่โอ้ยสิบ่ไปบ่
เบิ่งร่วมเบิดกับบ่ ทั่วมีโกนลายโกนอยู่ในอารมณ์นะ
เอาโกนลงไปเลยปลาดุกกับเขาไปอยู่เนาะ
บ่
เป็นได้กิกกี้สอน <laughs>
สั่นลงดู
สอนให้สอนนะคือ
ลงกับบริไกลเนาะ
ลงกับบริไก่
ลงใกล้ๆนั่น
เนี่ยสอนแบบนี้คือถือซะเลย
นี่นะ
ป้าโธ่เอาไปตองออกอีกเลย
นี่
กุ้งอ่อยต่อยพี่น้อง
คือถูกปานนี่นะ อืม
ถือกอะลี
จิกซอนละเธอ ก่อนกับร้านค้าก็ถือเบิด
เออ สอนกับคนมานบ่ <laughs> กุ้งอ่อยต่อยพอ มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
เอาจอยไหลปลา
มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆพี่น้องเอ้ย2 บาท 3 บาทก็พอกินแล้วก็ได้สำนี้ แม่น้องโพสีนำพี่น้องเอ้ย
นี่จะให้แนมไป
<laughs>
รีบเลยบาดนี้
อุ้ยยุบเลยว่าสัน โอ้ ยุบเป็นกำพี่น้องเอ้ย
เนาะ
<laughs> อุ้ยจะเคยเห็นหัวปลาเมื่อกี้นี่พูดขึ้นมาทางหลังแต่เมื่อกี้นี่หมุดลงแล้ว
เออนี่ไงมันบอดมันอีกแล้ว เอาช่วยพ่อมันจะ
นี่มันเต้นอยู่แล้ว ปลาเต้นอยู่
แล้วตีนแถวต้นบัวน่ะร้อย
เอาจอย
เมื่อว่าเก็บเอาตัวใหญ่ เมื่อละเลือกไปเบิดตายเบิด
<laughs>
จิกจิกมามาไว้นั่ง
ปลาถึกมองพี่น้องเอ้ย อุ้ยตัวบักใหญ่เลยยังขึ้นมาบังดูฮะ
โอ้ยปลากี้
เออ มันหลุดมือเด้อ <laughs> ตัวบักใหญ่
ตัวใหญ่เลย
ปลาเพิ่นนั้นซื้อมาปล่อยพี่น้องเอ้ย
พ่อมันอ่ะ
แม่นบ่ถืออีกบ่
มันสู้อยู่
โอ้ยยิ่งเรา นี่นะลูกลูก
อุ้ยโอ้ยบ่ทันซ้ำ
ทัน
โอ้ละเก่งอะลีปลาดุกพี่น้องเอ้ยมันอยู่ตามมัน คอนเนาะคอนมัน
เบิดแล้วจอย
เป็นนั่นอะนะ
ไม่ใช่เบิดเลยบ่นะ
มีบอนอยู่ในนะคอนมันสอดพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่อยู่
สามจะเอา
คอนมันเป็นหู
เหยียบปลานี่
มาแล้วป่ะ
ปลาดุกนา
ตัวเดียวป่ะ
เอาไปสิทั้งใหญ่เยี่ยนว่า
เอาไปใช้ทั้งใหญ่รถละปลาดุกนะ
ไปร้อยไปใส่ทางหญ้าไว้
มาขึ้นไป
ปลาติดพี่น้องเอ้ย
ท้องนี่เด้อล่ะเอ้ย เนี่ยมันเต้นลงนั่น
โอ้ปลาถึกมองแล้วพ่อ อ้าวคือว่าเมื่อกี้นี่เห็น โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ย <laughs> ปลาเพิ่นเอากลางมองไว้พี่น้องเอ้ย อ่อนเอามากินกับก้อยกุ้งเฮ้ย แม่นใบอ่อนมานั่นที่ว่าอยู่แถวพื้นน้ำนะ ลำบัวแหละ เออใบอ่อนๆน้อยๆนั่นแหละ นี่มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องสิมานหรือบ่มานเนาะโอ้ย ไอ้ คือลมแห้งแท้ โอ้ยลมกระเดียกระดอ
ออกมาแล้ว
ร้อยมันออกบ่ซะ กระเตอะได้ลานก็ได้
พอพอ
<laughs>
ถึงมาเลย เอาเจ๊งเอายังไง
เห็นยังมันก็งมเนาะ ไปกับนางกิกกี้เนี่ย บ่มีเงียบพี่น้องเอ้ยมีแต่เสียง
มาเก็บ มาถือคนไหน
ถือคุณได้แล้วแบบนี้
รอบนี้บ่ปานใดพี่น้องแต่ก็สำนี้ก็โอ้ยโอเคแล้วนี่
โอเคแล้ว
ตัวใหญ่อยู่เลย
ว่าบ่ถือก็ถืออยู่ได้มีแต่ตัวใหญ่ๆ
อ่ะสั้น
ร้อยทางตีนร้อยน่ะ
เอออุ้ย
น้ำกุ้งเลย
น้ำกุ้ง
เนี่ย
ลูกเอ้ย
เอาบัวสนามเอาขี้เหงื่อออกบ่
โอ้ย <laughs> คักนะผู้เก็บนี่ก็ได้
หนาวบ่หนาวแล้วก็ยา
นั่งบน เอาใจยาง ยิงมาก
สอนไปอีกแล้วมาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
อาจารย์
หอยสลีพี่น้องเอ้ยผู้สีชมพูเต็มต้นไม้ หลายเลียโล เอามาปล่อยบ่หอยสลีนี่ เออบ่ได้มาปล่อย นี่ขึ้นมาแล้วพี่น้อง มาลุ้นนำกันเลย แล้วก็ไปกว้างๆเลยกว่า โอ้ ถืกอยู่ได้น่ะ เข็นกององค์หยวกจ้ะ
อยู่คืนอาจารย์อยู่คืน
เก็บขี้เหงื่อออกก่อนเลย ป๊าดโธ่พี่น้อง กุ้ง มานสำนี่แหละเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
น้องเฮาบ่ได้มีนะติ
น้องเฮาก็บ่มีคือกัน
น้ำบ่ได้
ตัวกุ้ง มีแต่ตัวใหญ่ๆ เมื่อก็เลือกขี้เหงื่อออกได้นี่เนาะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์ตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไป ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ สบายดี กิกกี้ยังสอนบ่ถอย หนาวก็หนาว <laughs> ปวดหัวสิอีกซอย